นี่คือขณะที่เครือข่ายเขียนอนาคตกัญชาไทยนะครับกำลังรอเข้าไปในอาคารรัฐสภา
ไม่ว่าอะไรเนาะ ไม่ต้องจับ
นี่นะครับก็มีการตรวจตราเรื่องความปลอดภัยนะครับ แล้วก็การป้องกันโรค
หนูให้อนุญาตค่ะ ใช้รูปได้เลยพี่ ใช้วิดีโอก็ได้
นะครับเครือข่ายก็มากันเยอะพอสมควรนะครับ
อะไรนะ
ที่นี่นะครับอาคารรัฐสภานะครับ ขณะนี้เครือข่ายกำลังเดินทางเข้าอาคารนะครับ
เหนื่อยนิดหน่อยครับเดินเข้ามาแล้วก็ตื่นเต้นด้วย อาคารรัฐสภาครับสร้างเสร็จไปเยอะแล้วครับ แต่ก็ยัง
ตอนนี้เข้ามาในอาคารรัฐสภาชั้นล่างแล้วนะครับ ซึ่งเบื้องต้นนะครับมีสสจากพรรคก้าวไกลนะครับได้ลงมา พบ นะครับ
ร้อนด้วยค่ะเหงื่อแตกค่ะเดินมา ไม่มีแอร์ค่ะ แต่ว่าน่าจะ เอาใบกระท่อมนั้นเคี้ยวจะน่าจะงามกำลังดีเลยค่ะแต่ว่าเสียดายไม่ทันค่ะมายื่นพรบที่ประชาชนได้เขียนกันเองค่ะ เกี่ยวกับการเพื่อมาเหมือนกับเรียกว่าไงเพื่อมาสู้ กับพรบที่อยู่ในสภานะตอนนี้ เพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าพรบที่ณตอนนี้ที่อยู่ในสภาเนี่ยมันไม่แฟร์ มันมีการเหลื่อมล้ำกันเยอะแล้วก็การเข้าถึงเนี่ยมันเป็นอะไรที่จำกัด เราต้องการที่ ทำให้ สิ่งที่ประชาชนต้องการจริงๆในเรื่องของการควบคุมกัญชาและกัญชงเนี่ย กฎเกณฑ์พวกนั้นเข้าไปสู่ในสภาค่ะ
ซึ่งอีกสักครู่นะครับก็จะมีตัวแทนจากสภาผู้แทนราษฎรนะครับลงมารับร่างพรบกัญชากัญชงฉบับประชาชนนะครับบริเวณอาคารด้านล่าง อาคารรัฐสภาชั้นหนึ่งนะครับ